สวัสดีครับ ยามเช้าพามาชมต้นโพ คู่กับไม้มะค่าแต้ ไม้ท้องถิ่น กำลังแตกยอด ใหม่ ผลของมะค่าแต้กินได้ กินดิบ ช่วงนี้ยังไม่ออกดอก ออกดอกช่วงหน้าฝน ต้นโพมาแฝงกับไม้มะค่าแต้ อยู่ทุ่งนามีแต่เสียงการ้อง ขอบคุณครับที่รับชม